ทุกคนเราได้ของชิ้นสุดท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกัน เหมือนส พับนะทุกคนเดี๋ยวเราแกะได้สั่งนะเนี่ยอันนี้ ค่ะ ขอลองปัดหน่อยดิ โอ้ทุกคน ก็คือตัว Judydoll กันนั่นเองนะทุกคน ซึ่ง บอกตามตรงนะว่าใช้เวลารออยู่สักระยะหนึ่งเลยนะคะ เกือบ7ได้เลยมั้งเราว่า7 วันนะความหมาย <laughs> กล่องของเขาก็คือโอเคทำดีนะทุกคนแล้วก็มีชื่อสแกนมาด้วยนะคะ ไม่ใช่สแกน เหมือนสกรีนมาด้วย นี่ ก็ถือว่าทันท่วงทีนะเนี่ย เพราะว่า พรุ่งนี้เราก็จะเก็บของแล้ว นี่ อุ๊ยเขามีของแถมให้ด้วย ก็อันนี้จะเป็นตัวพับนะทุกคน เดี๋ยวเราแกะให้ดูอันหนึ่งนะ ขออนุญาตตัดเลยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นพับจิ๋วนะทุกคน สีเขาจะเป็นแบบเนื้อครีมๆเนาะ อุ๊ย แล้วคือ นุ่มด้วย เราว่ามันนุ่มกว่าของตัวลาการ์ดนะ ส่วนตัวนะเราว่า แต่ก็ นุ่มอะนุ่มแบบ มีความนุ่มนิ่มกว่านะคะ นี่เขาให้มา2ตัว2อันนะคะ ต่อไปมาของที่เราสั่งไปบ้างนะคะ ก็คือใส่ถุงบับเบิ้ลมาอย่างดี <gasps> เขามีของแถมอีกแล้ว เราไม่ได้สั่งนะเนี่ยอันนี้มันเป็นที่กันคิ้วนะทุกคน เลิศมาก พอดีเลยที่กันคิ้วเราแบบเพิ่งทิ้งไปนะคะ ก็ได้มาพอดีเลิศเยี่ยม แล้วก็อ๋ออันนี้ ก็น่าจะเป็นใบเสร็จเนาะให้พูดง่ายๆ มาเดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งกันเลยดีกว่านะคะ เราสั่งมา2อย่างนี้ เดี๋ยวเราดูชิ้นเล็กกันก่อนนะทุกคน ซึ่งชิ้นนี้นะคะตาลสั่งเป็นตัวมาสคาร่าคิ้วนั่นเอง นี่ ทาดาน นี่นะคะ นี่หัวน้องก็จะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆมากนะทุกคนว่าแล้วขอลองปัดหน่อยดิ เพราะว่าช่วงนี้เราแบบว่าทำผมสีอ่อนใช่ไหมก็อยากให้แบบ ขนคิ้วเราอ่อนๆ เราเพิ่งย้อมคิ้วไปด้วยแหละ ไม่แน่มันอาจจะแบบเห็นไม่ชัดมากในตอนนี้นะ นี่ประมาณนี้ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหม แต่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใช้ด้วยนะคะ อันนี้นะ มา อันที่เรารอแล้วก็แบบเฝ้ารอมากๆอยู่นี่แล้ว มา กล่องเขาก็คือแบบ ทำดีมากนะทุกคน มา แกะไหนดี อันนี้เราสั่งมาเป็นเบอร์ 04 นะคะ เนี่ยโอ้โหทุกคน เห็นไหมมันจะมีความน้ำตาลเทาๆนะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนจะมีบอกด้วยว่า1เนี่ยเป็นตัวไฮไลท์2ก็เป็น natural highlight 3เป็นครีมไฮไลท์4เป็น contour อะไรอย่างงี้เขาก็จะมีบอกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกัน โอ้โหปิดไว้ก่อน เห็นปะ แกมันเวอร์มาก แล้วกระจก เขาก็จะมีแบบแถบสี อันนี้ก็จะเป็นสีแบบขาวๆนะทุกคน เนื้อดีมาก ไม่แน่ใจเห็นไหม ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหมเนาะ 02 อู้ cool tone อันนี้เป็นตัว shimmer อันนี้เป็น contour อู้ contour จะเป็นแบบเทาๆนะทุกคนน้ำตาลเทาๆ แกคือเลิศมากตลับเดียวสามารถแต่งได้ทั้ง cool tone warm tone จบปิ๊งเวอร์ อันนี้ชอบมากชอบมากชอบมากแบบ มันต้องใช้อะของมันคู่กันมากทุกคนแบบสามารถพกไปแบบตลับเดียวจะแต่งแบบ cool tone warm tone คือได้หมดเลยอยากแนะนำเพื่อนๆมาก เดี๋ยวต้องไปแต่งด้วยตลับนี้แน่นอน ก็ประมาณนี้ของที่เรา unbox นั้นทุกคนก็เป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะสำหรับคลิปวันนี้เราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะไปแหละเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย